เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีพิธีฌาปนกิจเรียบร้อยนะครับสาวออยครับสาว พี อาร์ ที่ถูกมายูเนี่ยซึ่งท้องเจ็ดเดือนนะทำร้ายร่างกายที่หน้าโรงแรมจนเสียชีวิตเลยนะครับแล้วก็ช่วงเผาศพที่ผ่านมาไม่มีเงามายูกับหนุ่มบาสไปร่วมงานเผาศพแต่อย่างใดนะครับขณะที่แม่ของคุณออยผู้เสียชีวิตเนี่ยก็มีข้อความที่ต้องการส่งไปถึงมายูผู้ก่อเหตุด้วยครับ
ไม่ต้องมาหรอก ทำซะขนาดนี้ไม่ต้องมาหรอกเขาไม่มีความพยายาม คือในความรู้สึกแม่ตอนนั้น เอ๊ะ ทำไปแล้ว ฆ่าลูกเราตายแล้ว แล้วทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้ อ่าแล้วจะให้แม่คิดยังไงอ่ะแล้วอยู่ๆพอมีข่าวขึ้นมา เกิดมีความรู้สึกขึ้นมาพยายาม ถูกไหม
นี่เป็นแม่ของออย บอกมายูไม่ต้องมาไม่ต้องมาขอขมาอะไรทั้งนั้นน่ะเสียใจนะแล้วก็เสียใจด้วยที่บาสผู้ชายที่เปรียบเสมือนต้นเรื่องอ่ะวันนั้นก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะแต่อยู่ในห้องพักไม่ยอมออกมาเลยนี่เนี่ยเหตุการณ์นี้ผู้ชายอยู่ในห้องนะ
ค่ะ อืม
นะไม่ยอมออกมาห้ามการกระทำของอดีตแฟนของเขาเลยเพราะเชื่อว่าถ้าวันนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้คือนายบาสออกมาห้ามเนี่ยลูกของเธอก็คงไม่ตายครับ
อืมส่วนพิธีฌาปนกิจของคุณออย พิธีเป็นไปอย่างเรียบง่ายนะคะ ก็มีเพียงคนในครอบครัวญาติแล้วก็เพื่อนสนิทมาร่วมกันไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย จนถึงช่วงเวลาประชุมเพลิง ก็ยังไม่เห็นเงาของมายูและบาสที่ตั้งใจจะมาร่วมงานแม้ว่าแม่ของออยจะพูดชัดว่าไม่มีใครจะเข้าไปทำร้าย
ครับ
แต่ไม่อยากให้มาจริงๆสาเหตุที่ไม่มาถ้าเกิดว่าฟังจากคำบอกเล่าของคุณตาที่ทีมข่าวไปเจอช่วงกลางวัน ก็พอจะเดาได้ คุณตาบอกว่าตอนนี้มายูเนี่ยเธอยังมีอาการเศร้าเสียใจ สภาพจิตใจย่ำแย่มาก ส่วนตัวตาเองตาบอกก็ไม่อยากให้หลานไป กลัวหลานจะเครียด กลัวจะเป็นอันตรายกับลูกในท้องด้วย
จิตใจตอนนี้ก็คงแย่มากเลยเนาะเท่าที่คุย
แย่ แต่เขาไม่เคยคิดหนีนะ
อืมอืม
เขาไม่หนีหรอก ยังไงก็ยังไงเขาก็มอบตัวเขาไม่หนีหรอกถ้าเกิดไป
อืม อืม
ไปแล้วมันไปทำร้ายอ่ะ
อืมทั้งลูกทั้งอะไรอีก
ตอนนี้มันแล้วแต่ เวรกรรมแล้ว
อืม
แต่ว่าผมว่ามันไม่ควรไป
อืมอืม
ถ้าใจผมนะ
อืม
เรื่องความผิดของมายูเนี่ยที่ถูกดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่ สามถึงสิบห้า ปีแต่ถ้าเกิดว่ามีองค์ประกอบความผิดอื่นอีกนะเช่นกระทำทารุณโหดร้ายอัตราโทษก็จะเพิ่มเป็นจำคุกตั้งแต่ สามถึงยี่สิบ ปีครับขึ้นอยู่กับการรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจและอัยการทีนี้ทีมข่าว เจ็ด เอช ดี ของเราสอบถามไปยังนายกสภาทนายความท่านให้ความเห็นว่าเรื่องการขอขมาเพียงอย่างเดียวยังไม่ใช่เหตุแห่งการบรรเทาโทษ
ค่ะ
ไม่ได้มีผลทางคดีมากนักเว้นแต่จะชดเชยเยียวยา และทางครอบครัวคู่กรณีไม่ติดใจเอาความอีก แล้วถ้าเกิดว่าอ้างว่าเป็นการป้องกันเกียรติยศศักดิ์ศรีล่ะมาคบชู้กับผัวฉันอะไรเงี้ยหรือว่าถึงแม้ว่าเลิกกันแล้วก็ตามแต่เด็กในท้องมันคือเด็กของนายบาสอ่ะเป็นลูกของนายบาสเนี่ยนะครับทางคุณวิเชียรนายกสภาทนายความบอกว่าก็น่าจะเอาเอาผิดอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
ระหว่างคุณมายูกับคุณบาสครับความเป็นไปที่เหลือก็คือการพิสูจน์ว่าเป็นเพราะบันดาลโทสะหรือเปล่าก็เลยก่อเหตุพฤติกรรมแบบนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็มีคำพิพากษาฎีกาเป็นแนวทางอยู่ครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ